แอม มุกอยู่ไหน เห็นไหมพี่แป้งเรียกแล้ว พี่แป้งพูดอย่างนี้เพิ่งเอ็มส่งไลน์นี่ ให้เรานะ มาเร็วพี่แป้งเรียกแล้ว
แล้วถ่ายได้เลยไง
ก็นี่ไม่มีเสียง อะไรนะ
ถ่ายได้เลย ถ่ายได้เลย ขอเขายัง ขอเขาก่อน สวัสดีค่ะ พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาแล้วสุดหล่อของเรา หล่อไหมล่ะหล่อไหมเล่า หล่อไหมเล่าอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะขออนุญาตค่ะ ฟ้าเชิญค่ะ เดี๋ยวเรารวมตัวถ่ายรูปกันก่อนค่ะ มาแล้วสุดหล่อของเราหล่อไหมทุกคน หล่อสะบัดเลย หล่อสะบัดเลย นี่น้องจิ๋วอยู่ตรงนู้นแล้วพี่ชายอยู่ตรงนู้นแล้ว ให้แล้วค่ะให้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะอยู่แล้วค่ะอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าน้องเหมือนจะยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าน้องใส่อยู่ ใช่ โอเค ยายหลานแก ใจไม่ถึงล้านได้ไงอุ้ย ฉันเขินเลยใจถึงล้านเดี๋ยวนี้เลย แรงมาก ใจไม่ถึงล้าน อกอีแป้นจะแตก อ่าเดี๋ยวน้องไปใส่เสื้อสักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ Wink White in Japan เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ ซี อี โอ เราให้คำมั่นแล้วว่าเดี๋ยวจะไลฟ์เนาะให้ดูกันเรื่อยๆนะคะเป็นเป็นจุดๆเป็นที่เช็คอินกันไปนะคะเท่ใช่ไหม หล่อสะบัดเลย ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่ฟ้าเปลี่ยนเสื้อสักครู่นะคะ นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อุ้ยข่าวคู่ นี่มาแล้วจิ๋วจิ๋วอีกจิ๋วหนึ่งมาแล้วค่ะ คุณพระ ห้าแสนไม่ไหวแล้วทุกคนห้าแสนได้ไงหัวใจน้องชามาแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาต
อ่าโอเคครับผม อ่าไหลซ้อนไหลเลยครับผมมาครับ พร้อมนะจัดหน้าจัดผมให้ดี ว่าเดี๋ยวจบเลยนะ
มาแล้วค่ะ
พี่เก่ง โอเคครับผมพร้อมนะครับเตรียมตัวนะครับ
เจอกันแล
ขออนุญาต้นะ
ว
เดี๋ยวเอาเข้าหน่อยเร็ว
นี
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
่ ไม่ไม่เครียดนะ ไม่เครียดนะ เขาแบบว่ามาลุคเท่ไง เออ เรามาแบบลุค <laughs> มาลุ้นกันว่าทริปนี้จะหวานปีไหมหรอ
โอเคครับมองกล้องนี้ครับผมพร้อมนะครับเตรียมตัวมองกล้องนี้ครับ
โผไหนคะ เราจะมาโผไหนกันวันนี้
หนึ่งสองสามลูกครับผมหนึ่งสองครับกดไลค์มาครับขออนุญาตครับผมหนึ่งสองครับ
อ่า โพ โพ โพทริปนี้นะคะเดี๋ยวรอดูเลย
โอเคเล่นมาครับผมหนึ่งสองครับขอสามเฮพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
ใช่ พี่ชาทำงานหนักแต่เช้าเลยค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะทุกคน หวานเจี๊ยบเนอะ มันต้องหวานเจี๊ยบดิ ใช่ค่ะ สองคนนั่ง นั่งเอ่อ business ด้วยกันนะ อ่า นี่คนสวยของเราค่ะ หวานปีเหรอ ไม่ได้ เราห้ามหวานปีล้านใจ ขอล้านใจก่อนเร็ว เร็ว ขอล้านใจก่อน ยายหลานเร็วเร็ว ยายหลานหลานยายหลานหลานมาเร็ว หลานใจมา หลาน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 สู้ หลานสู้ หลาน
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะครับ เอาขอ
แก คู่ควรอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ มาแล้ว แกฉันเขินมาก ไม่ถึงล้านใจ โอ้โห โอ้โห เธอเจ็บจี๊ด ไม่ไม่เราเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะทริปนี้ นะ ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เราก็แบบ enjoy กันอย่างเดียวค่ะทุกคน enjoy กันอย่างเดียว
โอเคทีนี้นะหนึ่งสองสามครับ
เขาคุยกันยัง เอาไงดีอะทุกคน
ขอบคุณครับ
เราแบบว่าเสพแต่ เสพแต่ moment ทุกคน ใครไม่ moment ก็ปัดเลยจ้า ปัดดูช่องอื่นเลยจ้า เออ
ลองทำนิ่งด้วยครับ พร้อมนะครับเป็นตัวแอบพร้อมครับหนึ่งสองยิ้มใหม่ลูกครับหนึ่ง
หนึ่ง เอ็ม แล้ว
หนึ่งสอง
เฮ้ยยายหลานแกน่ารัก แกน่ารัก เราเราเป็นเราเป็นการสวดเนาะทุกคนเนาะ สวดภาวนาให้มันแบบหวานเจี๊ยบ เออ หวานเจี๊ยบ เออ น่ารักมากเลยค่ะ มาเลย เดี๋ยวให้พี่ๆเขาทำงานสักครู่นะคะ อ่า น่ารักมากเลย
หนึ่งสอง เอาไป
Enjoy trip กันค่ะทุกคน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนใจเย็นๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ น้องๆทริปนี้คิดซะว่าพาน้องๆไปพักผ่อนกันนะคะ เนาะได้ไปแบบว่า ทำงานกันหนึ่งมาหนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวเราไปแบบ เที่ยวกันฉ่ำๆเลยเนาะ น่ารักไหม
พี่แป้งไม่ได้ยินพี่แป้งไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินพี่แป้ง เอานะฮะหนึ่งสองสาม
พี่มุกจ้ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคนเราแบบ enjoy trip นะ อย่าซีเรียสแล้วก็อย่าคิดมากนะคะ เป็นทริปแบบ joy ๆกันนะทุกคน อะไรที่มันไม่ดีเราปล่อยผ่านเลยค่ะ ทุกคนคอมเมนต์เราอย่าแบบ เราอย่าไปแบบว่า มองนะทุกคน เออน่ารักน่ารักค่ะ enjoy กับมันค่ะทุกคน น่ารักไหม น่ารักเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงแอดเลย แล้วก็ สำหรับ นี่วันนี้ เรามาเสพ moment น่ารักน่ารักกัน นี่ ได้ค่ะกระเป๋า ได้ครับพี่ฟ้า <laughs> ได้เลยครับ โอเค <laughs> ได้ครับ อุ่น <laughs> ทุกคนน่ารักมากๆ ค่ะ น่ารักมากๆเลย เรามาทำให้มันเป็นแบบทริปจอยๆนะคะทุกคน ขอ number five หรอจะไปซื้อไปรอทุกคน เราไปถึงขั้นนี้กันแล้วใช่ไหม ใช่ทุกคนคิดนะคะว่าทริปนี้จะไปเป็นทริปแบบพักผ่อนให้ทั้งตัวพี่ฟ้าแล้วก็ตัวน้องชานะคะ ได้ไปพักผ่อนกันนะ คิดซะว่าแบบว่า ทำงานหนักมาแบบสองปี ปีหนึ่งเต็มๆอย่างเงี้ยก็ให้พี่ๆเขาได้ไปพักผ่อนอาจจะแบบไม่ได้เล่นโซเชียลหรืออะไรต่างๆ ก็ขอให้แบบ enjoy กันนะคะ ได้ไปพักผ่อนเนาะทุกคนเนาะ อืม สุดหล่อของเรา วันนี้พี่ฟ้าแล้วก็พี่ชานะคะแล้วก็พร้อมตัวแทนวิ่งไว้นะคะ กว่า ห้าสิบ ชีวิตนะ แล้วก็ไป ไป ที่ญี่ปุ่นกันนะคะ ไปดูโรงงานผลิต W Serum แล้วก็ W Cream นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกสองวันก็คือมามีแป้งจัดทริปพักผ่อนให้กับทั้งคู่เลยนะคะ มีทั้งออนเซ็นแล้วก็ได้พาน้องๆไปกินแบบว่าปลาดิบด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวรอชมเลย น่ารักมากเลย อ่า พี่ชาไปเก็บกระเป๋าแป๊บเดียวค่ะ สักครู่นะ Enjoy trip กันค่ะ น่ารักมากเลย แฟนคลับก็ยังน่ารักเสมอแบบน่ารักมาก
เต็มตั้งแต่สนามบินแล้วยังไม่ทันไปนู่นเราอยู่เราอยู่กันอีกตั้งหลายวันเมมเต็มตั้งแต่สนามบินแล้ว
ลูกเขยมาหมี เอ๊ะ แอบอ่านอีกแยะ <laughs> โดนอีกแยะ
เอองั้นไปตามเลย
สาม เอ็ม ได้ไหมทุกคน สาม เอ็ม สาม เอ็ม แล้วเดี๋ยวไปกระซิบมาหมีเลยว่าไลฟ์คู่อีกรอบได้ไหมเออกลับจากญี่ปุ่นได้ไหมเล่า สาม เอ็ม ได้ไหมเล่า ก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องกันเอาไหมล่ะ หรือว่าเขาจะขึ้นเครื่องกันไปก่อนกว่า สาม เอ็ม จะถึง <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ก็จะแบบแต่งตัวสบายๆนะคะ ขึ้นไปพักผ่อนบนเครื่องกันเนาะ ได้ไลฟ์หรือเปล่า อ่า เดี๋ยว น่าจะลงเครื่องแล้วเจอกัน
เซรั่ม
ใช่ปะหน้าเนาะ หน้าดีมาก ไม่ได้แต่งหน้าด้วยอ่ะ
ตัดภาพมาที่เราแต่งหน้า
โอ้โห ตั้งแต่ห้าโมง
แล้วเหมือนเราอยู่ธีมฮาโลวีนตลอดเวลา
คุยแล้วค่ะ คุยแล้ว อยากเห็นหน้าแอดมินเอาละ เริ่มเริ่มเกเรละ เอาละอย่าหลัง
บอกสิว่าถ้าเห็นหน้าแอดมินแล้วอาจจะไม่อยากเห็นหน้าพี่ฟ้านะ
ใช่ อ่า ใช่ค่ะทุกคนพี่ฟ้าหน้าสด แอดมินคือเขินไปเลย น่ารักมากค่ะพี่มีคนสวยใช่ไหม มาแล้วน้องชาเอาชุดยูกะตะไป เก็บอุ๊ยแอบบอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใส่ชุด ยูกะตะกันความลับถูกเปิดเผยเนี่ยทุกคนถามแอดเยอะจบละ
ความลับถูกเปิดเผย
มาแล้วค่ะ พี่มีไปดูแลค่ะ โดนแล้ว หนีดีกว่า ใช่ค่ะญี่ปุ่นหนาวเลยประมาณประมาณสิบหกองศาเลยค่ะทุกคน นี่วันนี้เราก็เลยมีเสื้อฮูดมาแจกด้วย รองเท้ามามีสวยใช่ไหมคะ น่ารักนะอ่ะแต่แอดก็เถิบไปใกล้ๆให้อีกนิดนึง คืนคืน คืนกันแฟนคลับให้หน่อยค่ะ ไม่มีหิมะค่ะทุกคนแต่ว่าหนาวอยู่ค่ะทุกคนอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเกตกันแล้วค่ะได้เลยค่ะ ทีมครับทีมครับฝากกระเป๋าด้วยนะฝากกระเป๋าพี่ๆด้วย อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีม ทีมขอคนคุมหน้า business คนหนึ่งจ้ะ ใช่น้องดูแบบว่าเหนื่อยๆนิดนึงค่ะ เนี่ย เจ้านะคะ ใช่พี่สั่งไม่ไม่สบายนิดนึงค่ะ นี่หนูไม่คนป่วย <laughs> นิดนึงค่ะนี่
คือยาว
ฉ่ำมากเลยค่ะ
พี่ฟ้าพร้อมหนาวไหมคะ สิบหกองศาค่ะ
ยังได้อยู่ค่ะ
สิบหกองศา
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่เหมือนเปิดแอร์ที่ห้อง
บอกว่าหนาวต้องกินสาเกให้มันอุ่น
เอาละ
เอาละ
เอาละ ช่องพี่แป้งปิวละ อ่าต้องกินของอุ่นๆ
อุ่น
อุ่นๆเป็นร้อนเลย
ใช่เขาบอกว่าคนที่ญี่ปุ่นเวลาเขาหนาวเขาจะช่วยเหมือนแบบทำให้ร่างกาย
อ่าใช่ใช่ใช่ข้างในอุ่น ที่เรา เราทำเพื่อร่างกายอบอุ่นค่ะ
วันนี้เราทริปนี้คือไปกันกี่คน
ประมาณห้าสิบค่ะพี่ฟ้า
โอมา
<laughs> ห้าสิบค่ะ
ครอบครัว
แล้วแบ่งแบ่งบัตรเป็นสอง ใช่ค่ะ แล้วก็ของพี่ฟ้าเป็นรถตู้เป็นรถตู้ใช่ค่ะ
ชอบความต้องถือไป
<laughs> ถือตามเดี๋ยวกลัวหลง
ไฟบินเราเที่ยงคืนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องเข้าเกตตอนสามทุ่มครึ่ง
ใช่
ใช่เข้าไปอยู่ข้างใน
พี่ฟ้ากินอะไรยัง
อะไรนะคะ
พี่ฟ้ากินอะไรยัง
ยังเลยค่ะกำลังจะมาหาในนี้แหละ
<laughs>
เชื่อไหมว่าเพิ่งได้เก็บกระเป๋าวันนี้วันวันเดียว
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเลิกงานดึก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ไปซื้อไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เราไปช็อปที่นู่นนะ <laughs> เราไปช็อปที่นู่น เราเตรียมไปเต็มเป๋า
เต็มเปล่า
ไปช็อปไปช็อป
ได้ข่าวว่าวันแรกเราก็ช็อปกันเลย
นะใช่ <laughs> วันแรกมามีพาไปช้อปปิ้งเลย
เตรียมตังมาสิบหกล้านไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า
โอ้โห และถ้าไม่พอเรา
อันนั้นซื้อต่อนะ
<laughs> ซื้ออะไรกลับมา สิบหกล้านทุกคน
หกล้านกว่าบาท
โอ้โห
เราไปกันสามคืน
สามคืนสิบหกล้าน โห
ไม่คืนเดียวสิบหกล้าน
โอ้โห
เดินไกลหน่อยครับ
business อันแรกเลยค่ะ
ที่เดินเร็วไม่ใช่เลยนะกลัวชิงช่อง
ฟ้ายืนผิดแล้วมัน
อ๋อได้เลยค่ะ
รีบอยู่
โอ๊ยพี่ฟ้าหนีบอยู่อ่ะ
ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปกระเถิบไปดู น้องชากันนิดนึง มาแล้วค่ะคนสวยของเรา <laughs> นี่คนสวยของเราค่ะ ขออนุญาตนะคะ อ่า เดินทาง เดินทางไปญี่ปุ่นค่ะทุกคน ใช่ ฟืบ อ่า นี่ เอาไงดีทุกคน พี่ฟ้าเตรียมเงินไปสิบหกล้านอะ เรายุให้เขาซื้ออะไรเล่า หืม เราจะยุให้เขาซื้ออะไรดี ฮะ ใช่ค่ะ ทำงานเพิ่งกลับมาเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ฟ้าบอกว่าเพิ่งได้จัดกระเป๋าเหมือนกันก่อนออกมา ไม่มีเวลาเลยค่ะ ทำงานกันหนักมาก อย่างที่บอกเนาะทริปนี้นะคะ เป็นทริปแบบว่า enjoy พักผ่อนนะคะ เผื่อให้พี่ๆเขาได้แบบว่า ปิดโทรศัพท์กันสักสามวัน แล้วก็ไปพักผ่อนชาร์จแบตนะคะ เติมพลังแล้วก็กลับมาทำงานที่ดีนะคะ ให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนเนาะได้รับชมกันค่ะ เสียเตรียมเงินไปซื้ออะไร ใช่ แล้วไม่ซื้ออะไรกลับอ่ะทุกคนสิบหกล้านนะ แอดงงแล้วอะ อ๋อ เตรียมไปเปย์ไง เราไม่ใช่ไปหนึ่งไง เราไปสองไง เราต้องไปเปย์อีกสิ เราต้องเป็นสายเปย์อยู่แล้วเสียแล้วว่า ใช่ไหม ขอดูน้องชาหน่อย ตอนนี้เอ่อ เอ่อ คุณชาคุยธุระกับพี่แป้งอยู่สักครู่นะคะ ขออนุญาตด้วยเลย อาจจะดูพี่ฟ้าไปก่อนนะคะ นะ ขออนุขออภัยด้วยนะคะ แกคำว่าเสียไม่ได้มาเล่นๆไง ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่เราถึง business เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพา พี่ๆเข้าไปข้างใน
สายพอดีเลย
เพราะว่าตรงนี้รวมตัวไม่ได้ค่ะ ใช่ รวมพลกันไม่ได้ก็เลยต้องไปสุดสาย <laughs> นี่เปลี่ยนแว่นแล้ว มาแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เข้าแล้วก็อยู่ข้างในเลย ทุกคนเรามาส่งน้องถึงชั้น business เรียบร้อยนะคะ โอเคไหม อาจจะส่งได้เท่านี้นะคะ เพราะว่าข้างในถ่ายไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้น้องๆคุยงานแป๊บนึงนะคะ อ่า โทษนะคะ ห้องน้ำข้างในอย่างเดียวเลยนะคะ เขาบอกเขาจะรอค่ะ รอได้เนาะ โอเคได้เลย สักครู่นะคะ สักครู่นะคะทุกคน มีพี่แป้งไม่ขมปีใช่ไหมเออมาหมีไปเอง น่ารักมากเลยค่ะ ใช่ วันนี้นะคะพี่ฟ้านะคะแล้วก็น้องชาลอตนะคะพาตัวแทนนะคะกว่าห้าสิบคนค่ะทุกคนไปบุกญี่ปุ่นนะคะไปบุกโรงงานนะคะ ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะไปทำงานกันหนึ่งวันแล้วก็อีกสองวันมาหมีพาไปเที่ยว
เตยเตย
มาหมีน่ารักมากพาน้องๆไปเที่ยว เหนื่อยกันเอ็นดูมากเลยนะขึ้นเครื่องน่าจะได้พักผ่อนแล้วก็ชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วก็เดี๋ยว ลงจากตรงนั้นก็โอเคนะคะทุกคนโอเคไหม น่ารัก แอดไปไหมหรอเดี๋ยวรอดูเออเดี๋ยวรอดูบินประมาณ ใช่ไหมประมาณห้าชั่วโมงค่ะ ห้าชั่วโมง สอง เอ็ม เหรอทุกคนสามได้ไหม สามได้ไหมเล่า ได้เลยค่ะเดี๋ยวอัปเดตรัวๆใน ไอ จี ซี อี โอ ของเรานะคะแล้วก็ ดู ไอ จี ติดตาม ไอ จี พี่แป้งได้เลยนะทุกคน
พี่พี่
เดี๋ยวดูเป็นระยะระยะนะคะ
พี่เดี๋ยวพี่เอาวีโอกับหนูก็ได้
ได้นะครับ
ไรส้มไปไหน
มองกล้องนี้นะไอเมสยิ้มหวานค่ะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองหัวใจเล็กมาครับผมหนึ่งสองครับโอเคครับ
ใครเห็นพี่ส้มมั่ง
ยิ้มลูก
ทำไมเก่งอย่างนั้นน่ะ
ไปเถอะ ไหนส้มไปไหนอ่ะ
พี่ส้มกำลังเดินอยู่ค่ะ ใช่
แอมแอมโทษครับ
เราต้องรวมไหม
สาม เอ็ม แล้วน่ารักมาก
ฮะ
ได้เลยค่ะ
โอเคขออนุญาตนะครับ
แม่
หนึ่งสองสามไปลูกครับหนึ่งสองครับหัวใจเล็กมาครับผมหนึ่งสองครับโอเคครับ
มาเรียกมาดิ ธนวัฒน์เรียกแม่มา
พี่มุกอยู่ไหนอะ
เราจะได้เข้า
เดินมาหาฉันหน่อย
พี่ฟ้าไม่ถ่ายเหรอ
โอเคครับขออนุญาตนะครับมองกล้องนี้นะครับผม หนึ่งสองหนึ่งสองสามไปลูกครับหนึ่งสองครับผมลูกครับหัวใจเล็กมาครับผมหนึ่งสองครับ
ใช่ พี่บัวชีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเข้าข้างในเราก็จะจะไอ้นี่ไม่ได้แล้วนะจะถ่ายไม่ได้แล้วนะคะ สามแล้วโหลด
เดี๋ยวกระเป๋า
อันนี้ของฟ้าค่ะ
ฟ้าคุณชาลอต
มาของคุณ
ยอดไอเมส
พี่ฟ้า bye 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 แฟนๆอันนี้
บายบายค่ะเดี๋ยวเที่ยวเผื่อนะทุกคน
เนี่ยขอบคุณค่ะ น่าจะถ่ายได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าข้างในเกตถ่ายไม่ได้ ได้ค่ะทุกคน พี่แป้งค่ะ พาน้องไปเที่ยวนะ
ไม่
ได้ค่ะ
ตัวนั้นอะไม่รู้อะ
สักครู่นะคะ
เฮ้ย คน